ละครสั้นเรื่อง ตุ๊กตา บ้านตุ๊กตาผีสิง จะเป็นยังไงไปดูกันเลย อะไรนะ นายบอกว่าวันนี้ เออนายบอกว่าวันนี้มีละมีเทศกาลญี่ปุ่นเปิดใหม่หรอ ฉันอยากไปจัง ฮะ วันนี้มีตุ๊กตาขายไอ้วันนี้มีบ้านตุ๊กตาเปิดใหม่ หรอ ฉันอยากไปดู ฉันอยากไปดู เดี๋ยวฉันไม่ขอแม่นะ ถ้าแม่ไม่ให้ฉันขอไม่มาแล้วกันนะ พี่ไปไหนหรอ ก็ไปงานเทศกาลเปิดใหม่แม่วันนี้มีตุ๊กตาขาย โอ้ยไม่ใช่ วันนี้มีบ้านตุ๊กตาเปิดใหม่มา ฮะ มีตุ๊กตาวางอยู่ด้วยหรอ หน้าร้าน เฮ้ยบ้าน่ะ ตุ๊กตาผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิง โอ้ฉันต้องรีบไปแล้ว ตอนนี้ฉันต้องรีบไปขอแม่ก่อนละ ไปก่อนละ เย้วันนี้จะได้ไป ไปไหนนะ ตลาด ญี่ปุ่นเทศกาลญี่ปุ่นเปิดใหม่ ต้องไปขอแม่ แม่ แม่อยู่ไหนอ๋อนี่ไง แม่คะ อะไรลูก วันนี้มีเทศกาลญี่ปุ่นเปิดใหม่แถมเขาบอกว่าเขายังมีบ้านตุ๊กตาแล้วก็ตุ๊กตาขายด้วยค่ะ จริงเหรอ ใช่แม่ หนูอยากไป หนู จ้าจ้าแม่ก็ว่าจะไปซื้อของกินซะหน่อยแล้วลูกจะซื้ออะไรล่ะ อยากไปอ่ะ ก็หนูบอกแล้วว่าหนูอยากซื้อตุ๊กตา แล้วก็บ้านตุ๊กตา หรอ มีตังเอาไปเองนะ มีตังไปซื้อเองนะลูก มีตังไหม จะได้ไปซื้อเองเอยเอง อย่ามาใช้ตังแม่ไม่ดี แม่แทบจะไม่มีตังค์ซื้อนู่นซื้อนี่แหละก็ได้อะอยากใช้ตังค์แม่ <sighs> นี่ห้องพ่อไม่เกี่ยว ห้องพ่อไม่เกี่ยว ห้องเราอยู่ข้างบน โอ๊ยอย่าผลักหนูสิพี่ ก็เธอไม่ถอยอ่ะ ฉันจะเดินได้ไง นี่ไง วันนี้เราจัดสวนเห็ดเองเลย อืมวันนี้มีอยู่ประมาณสองร้อย ไปจิจี้ นี่แต่งตัวสวยเชียร์ อยู่แล้วว้า ว้าวว้า แม่มาแล้ว มาแล้ว โอเคดีเลยจะได้ไป วันนี้ขึ้นรถไปหรือปั่นจักรยานไปจักรยานไม่พอ ไอ้ยูฮู วู้สวยอ่ะจะว่าไปงานเขาก็สวยดีนะ ว้าว ฉันเพิ่งไปปั่นรถมาใหม่เนี่ยดูดิพังเลย พังอะไรพี่มันแค่บุก ไอ้พังอะไรแม่มันแค่บุก เออเรียกพี่ก็แม่หน้าเหมือนพี่อ่ะแต่พี่ไป โรงเรียนกว่าจะกลับมาก็มืดแล้ว เพราะว่าวันนี้พี่มีสอบใช่แล้วไปแล้วลูก แม่เอาตังมาไหมเอามาอยู่ในกระเป๋ากางเกงแม่นะ ไปกันเร็วลูก แม่ไม่จับมือหนูอ่ะดูดิหนูเดินช้าเลยแม่ขายาวต่างหากเล่า จีจี้อย่ามาพูดแทรก เอ้า ฮู้น้ำแข็งใสลูกชิ้นแม่ไม่ชอบ นี่มายืนอะไรหน้าร้านออกไปเลย อุ้ย นี่แม่ว่าแม่ชอบ แม่จะไปซื้ออะไรก็ไป โหแม่ผลักหนูกระเด็นเลยอะ ขอซื้ออันนี้สักถุงนึงค่ะโอเคครับ โอ้ ไหนอ่ะอันนั้นไง เออ เห็นนะอ๋อมันบักบักบักทุกคนบักอย่าเข้าใจผิด พี่นี่เหรอ ใช่แล้วนี่ไงบ้านตุ๊กตาโอ๊ยตุ๊กตา หวัดดีไอ้บอยหวัดดี หูตุ๊กตาน่ารักอ่ะดูดิ เฮ้ยหนูอยากได้พี่ ต้องได้ทำไมหนูเจอก่อน ก็น้องถามว่านั่นใช่ไหมพี่ก็บอกใช่ ดูดิตุ๊กตาน่ารักอ่ะขอโทษนะครับตุ๊กตาตัวนั้นไม่ขาย เอออยากได้อ่ะขายให้หนูเถอะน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 ะ นะได้ไหม ได้ไหมพี่นะ อุ้ยว่าแต่อันนี้เป็นไรเนี่ยฮะ ตอบก่อน โอ้ยอยากได้อ่ะขายให้หนูเถอะนะผมบอกแล้วครับตุ๊กตาตัวนี้ผมไม่ขาย ทำไมทำไมไม่ขายอ่ะมันน่ารักเหรอ พี่มีลูกสาวเหรอคุณลุงมีลูกสาวแล้วเหรอ แล้วเอามาตั้งโชว์ไว้ทำไมอ่ะมันเห็นว่ามัน จะดูดตา แม่ครับผมไม่มีลูกสาวครับแต่ผมอยากจะบอกว่ามันโอ้ยซื้อเสร็จแล้วไป อุ้ยน่ากินอุ้ยน่ากินอย่างนี้ไม่น่ากินเลยอุ้ยน่ากินน่ากิน นั่นเหรอเนี่ยฮะตุ๊กตาบ้านตุ๊กตา ลูกราคาเท่าไหร่ ซื้อหรือยัง แม่หนูอยากได้ตุ๊กตาตัวนี้แต่เขาบอกว่าเขาไม่ขาย หลอย นะแม่พยายามซื้อให้หนูเถิด บ้านเท่าไหร่ตุ๊กตาเท่าไหร่ บ้านประมาณสักร้อยหนึ่งแต่ตุ๊กตาผมไม่ได้ขาย อันนี้เอาไปล้านหนึ่ง บ้านฉันรวยเอาไป นี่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 ตังตังเดี๋ยวหยิบตังก่อน อันนี้ ล้านหนึ่งทำไมมันมีแค่แค่แผ่นแบงค์ในแบงค์เล็กๆอีกอันนี้เป็นแบงค์ห้าสิบแล้วก็ห้าสิบเอ้ยแบงค์ห้าร้อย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  รวมกันเป็นล้านหนึ่งอืมไม่ใช่ห้าสิบหรอกพูดผิด <laughs> ห้าสิบ ก็เป็นสิบบวกสิบเป็นยี่สิบแล้วก็ เออแล้วก็อีก สิบบวกสิบก็เป็นห้าสิบแล้วตอนนี้ เออพูดพูดออกปะเนี่ย อันนี้ค่ะ โอ้เอาตุ๊กตาตัวนี้ไปเลยครับ เย้ เย้หนูได้ตุ๊กตาตัวนี้แล้วทำหน้าดีใจก่อนเย้ แม่พี่พอได้ตุ๊กตาเสียงหวานแล้วขอบ้านด้วยได้ไหม ได้เอาไปเลยเอาสามหลังไปก็ได้ โอ้โหขี้โกงว่ะ ไม่ได้ขี้โกงบ้านเรารวย เย้ตุ๊กตากลับบ้านกลับบ้านไปด้วยดีกว่าอะอะไรนะ เย้ ดีใจจังเลยได้ตุ๊กตาอิจฉาพี่โมเดล ทำไม เราได้ตุ๊กตาทำไม อ่ากลับบ้านกลับบ้านโมเดลกลับบ้านเร็ว โมเดลกับจีจี้เดี๋ยวแม่อุ้มจีจี้เองเออหนูอยากได้เนี่ย ก็ เธอไม่ได้พกตังมาเองไม่ใช่หรือ ไปกลับบ้านแม่ไม่จูงมือนะของแม่เต็มไม้เต็มมือ ทุย ของแม่เต็มไม้เต็มมือหมดแล้วเนี่ย เย้ ตุ๊กตาเจ้าตุ๊กตากลับไปนอนกับฉันเถิดปกติพี่นอนกอดหนูพี่จะมันหนู คอยดูนะพอพอหนูกับตุ๊กตาอยู่กันสองต่อสองนะหนูจะพังให้เละเลยคอยดูฮะ แม่รอหนูด้วยสิจูงมือหนูก็ได้ แม่บอกแล้วของแม่ของแม่เต็มไม้เต็มมือ สะพานแดง มันคนละสะพานแม่ อันแม่รู้ว่าคนละสะพานแต่อันนั้นขอเรียกว่าสะพานยักษ์นะเพราะมันใหญ่มาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยค้างค้าง ฮู้ไหว้ศาลเจ้าก่อนไหมแม่ ไม่ไม่ไหว้หรอก เพราะว่าศาลเจ้าที่แท้จริงมันต้องศักดิ์สิทธิ์มากอันนี้แค่ศาลเจ้า ก็อันนี้ก็ศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ไง ไม่อะมันต้องเป็นที่อื่นอะอย่างเช่น เกาะเกาะเนื้อที่มันมีศาลเจ้าที่โคตรของโคตรจะศักดิ์สิทธิ์เลยคอย เฮ้ยจีจี้อยู่ไหนอะ จีจี้เอ้ยใจแล้วจีจี้จีจี้ จีจี้ เออนี่ไงจีจี้ ไปจีจี้ ไปไหนมาเนี่ย ก็จีจี้หายไปจมดินมา นี่ไปอาบน้ำนะวันนี้อุตส่าห์ซื้อซื้อไอ้ซื้อ ซื้อชุดสวยมาให้แกก็ไปเล่นจมดินไม่อ่ะมันบั๊ก ว้าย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  ตาย ไป แม่เดี๋ยวพอพี่กลับมา ก็ให้เขาไป ไอเนี่ยช่วยเก็บร้านนะแม่ขี้เกียจ แม่น่า <laughs> ไปแม่เอาของเก็บในตู้เย็นแล้วแม่จะไปทำกับข้าว กินก่อนทำกับข้าวให้ลูกสองตัวนี้ ของเก็บ ชึบชึบของเก็บในตู้เย็น เอาของเก็บก่อนเชฟ ของของอยู่ไหนของของของ จึ๊บ จึ๊บเอาเก็บเอาเก็บ อ่ะเสร็จแล้วแล้วฉันจะหยิบมีดมาทำไมเนี่ยฮะ เอ้ย เราไป ทำอาหารให้ลูกสาวตัวน้อยๆกินก่อน จีจี้ตัวเล็กเอาไปเอาไข่ไปเม็ดนึงพอ <laughs> ตัวเล็กมาก กินแค่นี้แหละอ่ะใส่ผักไปนิดนึงเอาไปเยอะๆเลยใส่ผักเยอะๆของโมเดลก็ด้วยใส่ผักเยอะๆเลยใช้ตังค์แม่หมด เย้ วันนี้ได้ตุ๊กตา <laughs> เฮ้ย อะไรไม่เนี่ย วู้ไปดีกว่า รอหนูด้วยจับมือหนูสิ มันได้ วู้ได้ตุ๊กตามาวู้ วู้ วู้ ที่เล่นอยู่ไหนเนี่ยที่เล่นอุ้ยหนาวหนาว ยูฮู บ้านตุ๊กตาไว้ตรงโต๊ะเรียนข้างๆเลย ไปไปไกลสักทีจี้ กัดเลยอย่า แล้วฟ้องแม่นะ เย้ได้ปั้นตุ๊กตามา โมเดลไปอาบน้ำแต่อย่าเพิ่งแปรงฟันนะลูกเดี๋ยวต้องกินข้าวค่ะไปจีเจ้ไปอาบน้ำไป ก็ได้อ่ะ เฮ้ยห้องน้ำหายไปไหนห้องน้ำอยู่นี่จีจี้เดินชนแมวฉัน ก็นั่นทั้งแมวหนูด้วยนี่ อาบน้ำกันดีกว่า จีจี้อยากกลับบ้านไปนอน ฮ่า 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 ฮ่าฮ่า เหือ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 นี่เสียงหัวเราะฉันปะเนี่ย ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ว้า ฮ่าฮ่า อีลืมไปว่าอัดนี้อยู่ ฉันต้องกำจัดครอบครัวนี้ให้ได้ เสร็จแล้ว ไม่ทำอาหารให้เราเสร็จยังเนี่ย เย้แม่ทำอาหารให้เราแล้ว จีจี้ทำไมจีจี้มีแค่นี้เนี่ย เอาก็จีจี้เล็กนี่จีจี้ต้องกินแค่นี้อ้าวกิน อร่อยจังเลยแม่ จ้าลูก งั้นอร่อย อืม แม่หนูอิ่มแล้วโอ้โหกินโคตรเร็วเลยลูกอืมพี่อิ่มหนูก็ต้องอิ่มตาม จีจี้มากินให้หมดเลยไม่เอาไม่ต้องกินเอง ว้าวน่ารักจังเลย เล่นตุ๊กตาดีกว่าจีจี้จะเล่นไหมเนี่ยฮะ มายืนดู เหมือนไส้ อืมก็ได้ อีกดูเลยเลย อู้น่ารักจัง เล่นตุ๊กตาดีกว่า <laughs> พี่เล่นคนเดียวไปก็ได้ <laughs> โมเดลจีจี้ไปนอนก่อนเลย แม่จะไปอาบน้ำแล้ว แป๊บนึงแม่ เล่นก่อนได้ไหมนะ ไม่ได้โมเดลไปนอนก่อน นะแม่หนูอยากเล่นก่อน ไม่ไปนอน ก็ได้อ่ะ เอ้ยพาตุ๊กตาไปนอนห้องเราด้วยดีไหม ไม่เอาอ่ะน้องแข็งไปอ่ะเรากลัวนอนแล้วจะแข็ง อาจจะตุ๊กตานอนไปก่อนนะ อืมแม่จะไปอาบน้ำแล้ว ไปยืนเล่นอยู่นี่แหละ แต่ถ้าอุ้ยขอโทษแต่ถ้าแม่กลับมาเห็นไม่นอนกันนะแม่จะตี ว่าเปลี่ยนเสื้อก่อน อย่าแอบดูนะทุกคน ยูอาบน้ำ จีจี้ ลูกเราสองคนไปนอนเถอะแม่บอกแล้วโอ้ยนี่ กะจะแก้แค้นซะหน่อย อืมแต่มันยังไม่ ยังไม่มืดเลยแฮะ เออพี่มองยังไงให้มันไม่มืดฮะ เออจริงด้วยว่ะ <laughs> ไปจีจี้ อืม เฮ้ยง่วงพอดีเลย โอ้ยจะไปไหนไปดูแม่ ทะลึ่งนั่นแม่อาบน้ำอยู่ ยูฮูหนูอยากเล่นน้ำมันเล่นได้ไหมไม่ได้เล่นไม่ได้หรอกเพราะว่าเราเพิ่งอาบน้ำมา เล่นน้ำตรงนี้ทั้งทีก็ต้องระวัง เดี๋ยววันเดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวฉันจะใส่ปลาลงไป แต่พี่แต่หนูเห็นพี่โดนน้ำไปทีนึงแล้วนะไม่ใช่วะ <laughs> ฉันเหยียบน้ำได้แต่โดนแต่ไม่โดนเสื้อหรอกแต่หนูเห็นโดนกางเกงไปไปเนี่ยเหรอ อย่าไปแกไม่บอกฉัน ไปเลยไปนอนตรงสวนเห็ดตรงนู้นแปะฉันจะนอนส่องกระจก <laughs> พี่ระวังนะวันนี้อาจจะมีผีกระจกมาไหมก็ได้ อืมอย่าดิดิเจ้ทำฉันกลัวเราจะทำพี่กลัวจนกว่าพี่จะยอมทิ้งตุ๊กตาตัวนี้ไม่พี่ซื้อมาทั้งทีแล้วพี่ต้องเล่น นอนดีกว่า จีจี้ไม่นอนล่ะหนูอยากนอนกอดพี่ โหจีจี้เอ้ย นอน นอนกอดหนูได้ไหม มาดิ อบอุ่น อาบน้ำเสร็จสักที โว้ย แกเจ้าแมว วันนี้แปลกๆให้รู้สึกเหมือนมีคนจ้องเราอาบน้ำอยู่เลย เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน สบายเจ้าแมวเธอไปนอนกับฉันนะ วันนี้นอนดีกว่าล็อกประตูเรียบร้อย มานอน โอ้โห แก มันนอนโชว์ดักให้ฉันดูเนี่ยนะ เหม็นมันนอนหันหน้าให้ฉัน อืมนี่นอนหันตูดให้ดม ไปเจ้าดวงตาเธอตามติดเด็กผู้หญิงคนนี้ไปเลย ได้เลยครับท่าน ไป ฉันชูแขนทำไมเนี่ยฮะ เออ เดี๋ยวเอาแขนลงแป๊บ ไปกัน เจ้าลูกตาสองดวง เราไปหาเด็กที่ซื้อเรากัน ได้เลยครับ อืม จับมือกับเงา ปีศาจดวงตาสองดวง เฮ้ ไป อุ๊ยอุ๊ยตกบันได ขาฉันยังไม่แรงกล้าพอขาฉันมันยังไม่แรงกล้า เพราะว่าขาฉันมันอ่อน เฮ้ ตึก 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 เฮ้ยจีเจ้ได้ยินเสียงอะไรปะ หนูได้ยินอะแม่เดินมาเปล่า เธอคิดเหรอว่าแม่แกจะเดินมาหาอุ้ย ตกบันไดอีกเฮ้ย ทำไมฉันโชคร้าย ตึกตึก ตึกตึก ตึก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 เฮ้ย เฮ้ยพี่ พี่โมเดลส่งให้ดีเจดูได้ไหมว่าใครโผล่มา ไม่รู้แหละ แต่ที่รู้ๆคือเหมือนมีคนคอยจ้องมองสองคน ดีเจแบบเจ ดีเจ พี่ว่าเขาเดินมาใกล้แล้วแหละ พี่ลืมตาได้ไหม พี่ขอแง้มแง้มดูหน่อยแล้วกันนะ โอ้ my god นี่มันตุ๊กตานี่ ถือว่าคุณลุงไม่ให้เราซื้อเพราะว่า <laughs> ฉันจะฆ่าเธอฉันจะฆ่าเธอ จีจี้ พี่อะไรดูดูดูอะไรไหนอะ ตุ๊กตาผี ถือว่าลุงไม่ให้เราซื้อเพราะอย่างนี้นี่เอง เออดูที่เกลือผี ร้องสิ <laughs> หยุดร้องซะ ฉันจะหยิบมีดมาฆ่าเธอ อ้ายอย่านะเจ้า เจ้าผีบ้า อย่า <laughs> อุ้ยร้อนร้อน <laughs> อะไรนะเธอถืออะไร ก็ถือมีดมาฆ่าเธอไงวันนี้เลย ไม่เอาจะลูกกระตา <laughs> ลูกกระตา ตามมันไป ไม่เอาอย่าตามฉันมานะ เฮ้ย ตีตีไป ขอโทษนะครับเจ้านาย ฉันตามไปเองก็ได้วะ ว้ายว้ายขึ้นตามมาไม่ทันว้าย ว้ายว้ายตามไม่ทันเฮ้ยฉันแค่อยู่นิ่งๆมันแน่เลยไหมฉันฆ่าซะดีๆอ้า หยุดกรี๊ดให้ฉันแสบหูสักทีอ้าย น่ากลัว เฮ้ยไม่ออกนอกบ้านไม่ได้ประตูล็อกด้วย ตายแล้วเนี่ยแขนแตกเมียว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  อย่านะ เฮ้ยมืดมองไม่เห็นอะไรเลยอ้าอย่าเข้ามานะ มันแน่เลยฉันจกไส้เธอกิน โอ๊ยเสียงดังอะไรเล่นอะไรจีจี ไอ้ ผี วายฉันเอาเธอไปทิ้งแล้วเฮ้ยเสียตังค์จริงเลย เฮ้ยหรือฉันจะฆ่าเธอดิเมียวเมียว เมียว งับ อ้ายอย่ามาฉีกกระโปรงฉันนะไอ้แมวบ้า เอ้ยเหยียบเหยียบ ไอ้ โอ้ยเธอเหยียบฉันแรงเกินไปไหม โอ้ย เอามีดคืนมาเลยนะเธอจะได้ไม่ไปฆ่าใคร เอ้ย กัดหัวมันเลยฉีกผมมันเงาเงา เฮ้ยเอาตุ๊กตาไปทิ้งแล้วเนี่ย เสีย เสียจริง เฮ้ยน่ากลัวว่ะ แล้วฉันต้องไปที่ไหน เจเจ โมเดล มันเน่เลย แม่บอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าซื้อ เผื่อ เอ้ยแม่บอกแล้วว่า ไอ้นี่ไง อย่าซื้อเพราะว่ามันเป็นตุ๊กตาผีสิงคุณลุงเขาก็บอกว่า เพราะมันเป็นตุ๊กตาผีสิงนี่ก็ยังจะอยากจะซื้ออีกนะอย่าซื้อนะที่หลังอะ ถ้าคุณลุงบอกว่าห้ามซื้อห้ามซื้อไม่ไม่ไม่เพราะมันเพราะมันเป็นผี อย่าซื้อเออค่ะแม่ ไอ้ตุ๊กตาผีบ้า เอามันไปทิ้งด้วยกันแปะถังขยะ จะว่าไปมันก็มืดน่ากลัวแฮะ พอปิดไฟน่ากลัวเลยเนี่ย ถังขยะอยู่ไหน นี่แน่ เข้าไปอยู่ในกองขี้เลย ไป แม่บอกแล้วอย่าซื้อ ค่ะแม่ จีจี้เป็นไร หนูก็ เสียวเลยโว้น่าซีดไก่ต้มเลย อย่าซื้อนะไปเดี๋ยวไปดูทีวีคลายเครียด แกแม่ กลัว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 โอ้ยไม่นั่งทับตักแม่ทำไมเนี่ยฮะ กลัว แผนไม่สำเร็จ เดี๋ยวต้องรอเด็กรายต่อไป เฮ้ยเป็นเพราะเธอคนเดียวนะจุดตุ๊กตาเธอทำให้เขาตกใจหมดเลย ฉันไม่น่าใส่รองเท้าคู่นี้ให้เธอเลยเวลาเดินเสียงก็ดัง พอเด็กคนต่อไปมา วันนี้ฉันว่าขายให้เด็กดีกว่า แล้วก็ เธอก็ พอ เธอฆ่าเด็กเสร็จแล้วเธอก็ไปอยู่ในถังขยะหน้าบ้านนะ อืมแล้วก็เอาหัวใจเด็กคนนั้นมาให้ฉันด้วย ค่ะ <laughs> มันมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ยไม่ซื้อแล้วอุ้ย น่ากลัวจริงๆเลย ที่แท้คุณลุงคนนี้ก็เป็นฆาตกรคนหนึ่ง กลัวเจ้าโบ้ กลัวกลัวกลัว สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะ ใครชอบก็เออ ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายยูไว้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 ทำไมโผล่จากผัก ทำไมฉันบินได้ ฉันใช้ตดพระบิดาต่างหาก บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ยู อึบ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโฆษณามาเอ๊ะ
อะไรนะ เปิดเสิร์ฟเล่นอัตโนมัติแล้วไม่ได้ตัวสุดยอดมือปืนคู่
ไอ้ไม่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  เอ้ย